นะครับพี่น้องครับ มาเด้อ มาให้กำลังใจพี่น้องทางกบินทร์นะครับ มาทักทายพี่น้องนะครับ แต่ว่านอนเปลอยู่ ปู๊นเวทีพี่น้อง ปู๊นเวทีนะครับ เวทีเรา ปู๊น รอพี่น้องเข้ามา มาทักทายกันนะครับ บรรยากาศดีๆ อาบใส่ ข้อยอาบแล้วแม่ ฮะ ข้อยอาบแล้ว อีหลี สวัสดีพี่น้องหนึ่งท่านแล้วนะครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาทักทายกันนะครับ พี่น้องครับ มาเจอจี้จอยกันเด้อนะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกสายฮานะครับ มาเว้านัวหัวม่วนนำกันนะครับ พี่น้องหนึ่งท่านแล้วนะครับ โดนๆ เทื่อได้ไลฟ์สดนะครับ พี่น้องครับ ก็
สมหวัง
ทักทายกันเข้ามาได้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยอ๊อกสายฮา บรรยากาศหนาวนะครับพี่น้อง ทางกบินทร์บ่วะ อะ กบินทร์บ่ สระแก้วหรือกบินทร์นี่
สระแก้ว
สระแก้วนะครับพี่น้อง พี่น้องทางสระแก้วมาให้กำลังใจกันเด้อนะครับ สวัสดีพี่น้อง 10 ท่านแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง 10 ท่านแล้วนะครับ มื้อนี้เฮาลำอยู่ทางกบินทร์นะครับ พี่น้อง โดนๆ เทื่อได้ไลฟ์สดนะครับ มาพบปะกับพี่น้องนะครับ พระเอกนิกเฟือ บรรยากาศนะครับ ผูกเปลนอน โอ้ย นะครับ ชีวิตหมอลำนะครับ เอาเวทีเป็นหม่องทำงานนะครับ เอาอู่นี่คือบ้านนะครับ หมอลำต้องมีอู่ครับ ผูกนอนครับ สวัสดีพี่น้องเจ็ดท่านนะครับ ทักทายกันเข้ามาเด้อพี่น้องเจ็ดท่านนะครับ มาทักทายในช่องเสี่ยอ๊อกสายฮา มาคุยมาเจอจี้จอยกันนะครับ มาเจอช่วยกันพี่น้อง12ท่านแล้วขอบคุณหลายๆเด้อที่เขา มาทักทายกัน ก็แปลกเนาะพี่น้องก็12ท่านก็บ่มีผู้ใดทักถามเลย นะครับเป็นจั่งใดแน่เนาะ สำบายดีบ่นะครับมาเด้อผู้ใดอยู่ทางสระแก้วนะครับพี่น้อง มาให้กำลังใจกันได้นะครับ ถือว่าขอกำลังใจจากพี่จากน้อง นะครับ พี่น้อง11ท่าน นะครับก็ เว้าโน้หัวม่วน นะครับพี่น้องครับ มาใจจี้จอยกันนะครับ มาโต้ลมหนาวนะครับวันนี้เราพบปะพี่น้อง นะครับ27 28 29ทาง สระแก้วนะครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวพบปะกับพี่น้องอีกในทาง นะครับเดินสายยาวจนถึงวันที่7เลยนะครับนับแต่วันที่27 27 28 29 30 1 2 3 4 5 6 7โอ้10มื้อ นะครับแล้วก็พัก3มื้อแล้วก็ออกงานยาวอีกนะครับ เพราะ นะครับ พบปะกับพี่น้องมาให้กำลังใจกันเด้อ นะครับฝากพี่น้องฝากคอมเมนต์เนี่ย แปลกน้องพี่น้องบ่คอมเมนต์เนี่ย คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อนะครับพี่น้องครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณที่ยอด Subscribe 3ท่านแล้ว นะครับพี่น้องครับ
อยู่ภายรอบนอกนะครับซื้อบัตรจองตั๋ว
คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องครับขอหัวใจทั้ง3ดวงก็ได้เหรอ นะครับ
เท่านั้นนะครับไปให้กำลังใจพวกเราครับปทุมราชกีสถิตนะครับฝากด้วยก็แล้วกันเด้อนะครับฝากทุกใบหัวใจทุกดวงนั่นคือกำลังใจของพวกเรานะครับมีแรงในการสู้และก็สร้างสรรค์ผลงานการแสดงนะครับนำความสุขความบันเทิงมาฝาก
มื้อนี้ก็ สวัสดีพี่น้อง
ค่ำคืนนี้นะครับ
9ท่านนะครับ
ปทุมราชกีสถิตนำมานะครับผลงานการแสดงหลายๆรูปแบบพี่น้องนะครับรวมกันแน่นอนนะครับบนเวทีการแสดงรับรองว่า100
สวัสดีครับ
บาทของท่านคุ้มค่า
งานคนคึกคืนอยู่ครับพี่น้อง
พี่น้องที่อยู่ภายในก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ความรักความไว้วางใจ
ครับ มาทักทายกันเข้ามาเด้อพี่น้อง7ท่านนะครับ
ขอบคุณหลาย
ขอหัวใจทั้ง3ดวง
ๆให้กำลัง
นะครับพี่น้องครับ
ดีนะครับขอบคุณ
ถือว่าให้กำลังใจ
คุณหลายๆนะครับความหักความแพงจากพี่จากน้องครับเอามาแล้วครับส่งความสุขกันต่อกับพี่น้องกันแล้วกันนะครับพี่น้อง
นะครับ พูดพี่น้องหน้างานนะครับ
สร้างห้าเหมือนเดิม
งานก็จะประมาณนี้ โอ้สวัสดีพี่น้อง19ท่านแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจกัน นะครับพี่น้อง ทักทายกันเข้ามามาป๊าดพี่น้อง19ท่านบ่มีผู้ใดคอมเมนต์มาเลยวะ นะครับ ขอ หัวใจมาดูพี่น้อง หรือว่ามันคอมเมนต์ว่าได้บ่หรือจั่งใด นะครับลองหัวใจมาสัก3ดวงแหน่ นะครับพอได้ทักทายกันเนี่ย โดนๆเที่ยได้ไลฟ์สดนะครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง15ท่านนะครับ19ท่านแล้ว นี่พี่น้อง19ท่านบ่มีผู้ใดกดคอมเมนต์มาเลย นะครับเอา ก็ขอขอบคุณพลังเงียบนะครับพลังเงียบที่เพิ่น เอามาซ้อมเฮานะครับพี่น้องครับ เอามาซ้อมเฮาเข้ามานะครับ แม่นผู้ใด ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ โดนๆเที่ยครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ พี่น้องทางสระแก้วนะครับ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ ทางสระแก้วมาให้กำลังใจกันเด้อ
หน้าขาวแว่นๆเนี่ย
อะ มาให้กำลังใจกันเด้อผู้ใดอยู่ทางสระแก้วนะครับพี่น้องครับ มา ทักทายกันนะครับ อ้าวแต่ผู้ใดอยากไปเบิ่งบรรยากาศหน้างานนะครับพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้างานนะครับ สวัสดีพี่น้อง8ท่านนะครับขอบคุณหลายๆที่ เข้ามาทักทายกันนะครับ สุเทียไลฟ์สดนะครับพี่น้อง สุเทียไลฟ์สดทางแบบ ไล่นอน นะครับ ไล่นอนคนบ่ค่อยเข้าเบิ่งนะครับพี่น้องถ้าแม่นไลฟ์จั่งซี้พี่น้องก็มาเบิ่งดี นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเสี่ยอ๊อกสายฮา นะครับพี่น้องครับ คอมเมนต์มาแหน่ หรือผมบ่ได้เปิดคอมเมนต์ติ ขอต้อนรับเข้าสู่แชทอย่าลืมรักษา นะครับ โอ้ปิดกล้อง นี่นะครับสวัสดีครับพี่น้องอีกรอบนะครับกับหมอลำนะครับปทุมราชชีตศิลป์นะครับพี่น้องครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องเด้อนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ โอเทียนะครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เกล้าท่านนะครับพี่น้องท่านใด โอ้สวัสดีครับ กดติดตามแล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เพิ่นกดติดตามนะครับขอบคุณ มากๆนะครับ มาพี่น้องครับขอมาทักทายกันนะครับ นี่ ครับพี่น้องมาทักทายกันครับพี่น้องครับ พี่น้องเก้าท่านนะครับ โอ้ขอบคุณครับที่เข้ามาทักทายกันเด้อนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงนะครับ คุณ แรมชันนะครับขอบคุณ ขอบคุณครับ หาภาพปกติเนาะพี่น้องนะครับมันจังนั้น เนี่ย <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนะครับที่กดติดตามขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับขอกำลังใจนะครับมาเบิ่งหมอลำปทุมราช คีตศิลป์เด้อมื้อนี้เฮามาทำการอยู่สระแก้ว นอนอยู่ที่เปลเหรอแม่นใช่แล้วครับ นอนอยู่ที่เปล นะครับเรานอนอยู่หลังเวทีครับ ครับ หลังเวทีเรานะครับ วันนี้บรรยากาศดี นะครับ
มึงอาบน้ำไปมึงนอนเปรย์กูนั่น
<laughs> ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องนะครับ บรรยากาศลมเย็นวีวี ทักทายกันไหมนะครับ พี่น้องครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับ บรรยากาศดีดีนะครับพี่น้อง ลมเย็นๆจนหนาว สวัสดีพี่น้องเจ็ดท่านนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ พี่น้องเจ็ดท่านนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้คนอยู่หน้างานกำลังนะครับ คาดว่าคนสิหลายอยู่นะครับ พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าว่าทางนี้เบิ่งหมอลำนะครับ มักเบิ่งหมอลำนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ พี่น้องแปดท่านนะครับ เดี๋ยวจั่งมาพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปประชุมก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ